โอ้ว้าวหมอกในกรุงเทพมหานครบรรยากาศดีมาก happy เป็นสุดๆตกลงอยู่ที่ไหนคุณแม่ว่า เป็นคำตอบที่เป็นคำตอบที่ หมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Fairy Me Fairy Me Fairy Me กับรายการของเรามีตังก็เที่ยวไป รายการนี้ไงคะที่จะคอยบอกเพื่อนๆว่าถ้ามีตังเมื่อไหร่เราจะไปไหนดีนะทั้งไปเที่ยวทั้งไปกินไปเช็คอินหรือว่าจะไปถ่ายรูป ฝากกดติดเตียง
ติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
หรือว่าจะกด jingle bell ก็ได้
กิ่งครับ
ถูกต้องกดกระดิ่งนั่นเองนะคะทำไมขับรถเสียงดังขนาดนี้
ใจเย็นครับพี่
อ๋อค่ะเชิญเข้าร้านก่อนก็ได้ค่ะนี่ค่ะเราต้องสุภาพกับทางด้านของแขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนร้านนะคะพิมพ์คอมเมนต์สิว่าอยากให้แฟรี่พาไปเที่ยวไหนค่ะวันนี้แฟรี่มาอยู่ที่คาเฟ่ที่มีหมอกหมอกคาเฟ่
ครับผม
เป็นร้านที่หลายคนเนี่ยอยากจะมาเพราะว่าเขามีจุดถ่ายรูปที่เยอะมากๆเข้าไปด้านในนี้นะคะเหมือนอยู่ในภาคเหนือเลยอะรู้จักไหมจังหวัดภาคเหนือชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเรียง
เชียงราย
ชายน้อย
ไทยน้อยคืออะไรพี่
เข้าไปด้านในดีกว่าอ๋อด้านนอกมีสวนด้วยเดี๋ยวชมสวนด้านนอกกันค่ะไป ยังไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในร้านค่ะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะจัดตกแต่งสไตล์แบบยุโรปยุโรปไงมีตีนตุ๊กแกอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ยปีนป่ายขึ้นไปค่ะเขียวๆสวยงามเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยแล้วก็เขาก็จะทำทางเดินแบบนี้เอาไว้ให้นะคะระหว่างริมร้านเข้าไปต้นไม้แถวๆนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างทนแดดทนฝนแล้วก็ทนต่อคนเข้ามาเหยียบย่ำเข้ามาถ่ายรูปอย่าเพิ่งเข้าไปแต่ด้านในอย่างเดียวนะตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันค่ะโหด้านในร้านตรงนี้เขาเรียกว่าโซน indoor นะคะตรงนี้เป็นจุดแบบว่า ringside ภายในห้องแอร์ที่สามารถชมวิวได้อย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะด้านในเขาก็จุคนได้เยอะเหมือนกันนะคะดูแล้วเนี่ยน่าจะได้สัก 50-60 คนอยู่อะทั้งในทั้งนอกรวมกันโอ้ได้ประมาณสัก200 คนได้มั้งสงสัยร้านเนี้ยต้องเน้นถ่ายรูปคงไม่เน้นพวกอาหารเครื่องดื่มหรือเปล่าเห็นเมนูแบบนี้แล้วบอกเลยว่าเดากันผิดนะคะเมนูเขามีเยอะมากดูสินี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจานเดียวทั้งนั้นเลยนะคะราคาก็ไม่แรงมากด้วยอ่ะ69 บาทก็มีเหมือนกัน79 บาท199นี่คือแพงสุดแล้วนะมาเพียบเลยมองแบบเร็วๆไวๆเลยนะราคาเริ่มต้น55 บาทชาแล้วก็จะมีราคาแพงสุด choco banana 100 บาทเท่านั้นค่ะซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มเขาก่อนนะคะแล้วค่อยออกไปถ่ายรูปกันให้โลดเลยโซนด้านนอกค่ะ นี่ เห็นขนมหวานตรงนี้ไหมคะ ทั้งหมดเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าเขาไม่ได้ซื้อมาหรือว่ารับมานะ อันนี้เป็นแบบ homemade เลยค่ะทำเองด้วย และเครื่องดื่มอะค่ะที่เป็น signature เลย
จะเป็นกาแฟหมอก
กาแฟหมอก Blue Ocean ส้มสตรอเบอรี่กาแฟหมอกคาเฟ่ นี่ไง 3 เมนู signature จากร้านหมอกคาเฟ่ อันดับแรกเลยนี่กาแฟหมอกคาเฟ่ ดูสิด้านบนเขามีการท็อปปิ้งด้วยวิปครีมแบบนี้ดูเป็นหมอกหมอกมากเลยอะค่ะ รอบนอกเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีการทาป้ายลงไปด้วยนูเทลล่าโอ้ยส่วนตัวกาแฟก็จะเห็นเลยว่าชั้น 2 เป็นกาแฟ ส่วนชั้นล่างสุดก็จะเป็นนม มันก็จะเห็นเป็น 3 ชั้นแบบนี้สวยมากเลยอะถัดมาอันนี้อีกหนึ่งเมนูน้ำส้มสตรอเบอรี่โซดา ด้านล่างก็จะเห็นเลยนะคะว่าเป็นสตรอเบอรี่แบบนี้ชั้นล่างสุด ส่วนชั้นขึ้นมากระเถิบอีกนิดนึงก็คือน้ำส้ม และก็ด้านบนก็จะเป็นโซดา แล้วก็จะมีท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่ สุดท้ายเลยอ่ะเขาเรียกว่า Blue Ocean ล่างสุดเลยนะ ก็คือ Blue Curaçao พอกระเถิบขึ้นมาสีเขียวนี่คือน้ำกีวี และด้านบนอีกนิดนึงก็จะเป็นโซดา มันก็จะเห็นเป็น 3 ชั้นเหมือนกันหมดเลยทั้ง 3 เมนู และข้างบนนี้นะคะ เป็นพวก mixed berry ต่างๆ เวลาเราเสียบหลอดเราก็ต้องเสียบให้ผ่านลงไป 3 ชั้น จะได้แบบว่าดูดทั้ง 3 รสชาติ
ใช่ไหมคะ
โอ้ชื่นใจมากเลยหอมกีวีหวานนิดๆ แล้วก็ซ่าหน่อยๆอ่ะฝั่งนี้นี่ก็ต้องลงไป 3 ชั้นเหมือนกันฟ้าบ โอ้ย มันหอมสตรอเบอรี่มาก แล้วก็ได้รสชาติความเป็นน้ำส้ม ได้รสชาติความเป็นสตรอเบอรี่ด้วย เอ้ย มันผสมรวมกัน มันเข้ากันดีอ่ะ อันนี้ก็สดชื่นนะ สดชื่นทั้งสองเมนูเลยอ่ะ แล้วแต่คนเลือก ส่วนอันนี้ก็คือหมอกคาเฟ่ โอ้ย กลมกล่อม อธิบายไม่ถูกมันอร่อยอ่ะ แล้วมันนัวครีมมาก โอ้ยอร่อย โอ้ยอร่อยอ่ะ ปกติถ้าเกิดว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาชมหมอก แต่เนี่ยเวลาประมาณ 9 นาฬิกาค่ะ เราสามารถเห็นหมอกในกรุงเทพมหานครได้ นี่ไงไปดูกันแล้ว
โอ้
เห็นไหมหุยบรรยากาศมันแบบเย็นใจเย็นกายมากๆเลย ใครเข้ามาก็จะต้องรู้สึกเหมือนแฟรี่ที่เข้ามาในครั้งแรกค่ะ มันรู้สึกแบบโอ้ ว้าว แล้วก็อยากจะตกแต่งสวนบ้านเราให้เป็นอย่างนี้บ้างจัง บรรยากาศดีมาก happy เป็นสุดๆ ดูแต่ละคนสิเข้ามาเนี่ยเขาก็มาถ่ายรูปกับหมอก เป็นครอบครัวมีทั้งมาเป็นคู่ และเราล่ะมากับใคร มากับตากล้อง <laughs> เดี๋ยวเราต้องได้รูปกลับไปอ่ะ ไม่งั้นถือว่าแบบเฮ้ยมันเป็น
อืม
mission
อืม
ต้องได้รูปสวยๆที่แบบอยู่กับหมอก แล้วไปหลอกเพื่อนว่าเฮ้ยแกเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด ดูมาแกล้งแม่กันให้แม่ทายว่าเนี่ยเราอยู่ที่ไหน นี่ให้ทายอยู่ที่ไหน
คิด
ไม่ใช่ ให้ถ่ายอีกรอบถ่ายอีกรอบ คิดว่าที่ไหนมีหมอกเยอะขนาดนี้
เล็กมากไงดี
<laughs> แต่ไม่เห็นคุณแม่เลยเปิดกล้องหน่อยสิ ฮะ นั่นไงเขาค้อก็เพชรบูรณ์นั่นแหละ คุณแม่แยกไม่ได้ตอนนี้ตกลงอยู่ไหนตกลงอยู่ที่ไหนคุณแม่ว่า
ตกลงอยู่ที่ไหน
<laughs> เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ผิดครับผมตอนนี้อยู่เกษตรนวมินทร์
อยู่เกษตรนวมินทร์เหรอ
ใช่มีหมอกด้วยอยากมาไหม
ก็อยากมาแหละ
<laughs> ไปหัวหินก่อนแล้วค่อยกลับมาดูหมอกนะ
คุณแม่กับป้าแดงไปออกทีวีบ้าง
รู้ว่าออกกล้องผู้ใหญ่เลย
ไปแดนกระจาย
โอ้โหไปแดนกระจายด้วยในขณะที่ทางนี้สงบสบายใจทางนี้เตรียมแดน bye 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 ค่ะ ก็จะเห็นว่าสีเขียวที่ปกคลุมอยู่เนี่ยทั่วไปหมดเลยเป็นพันไม้ที่ให้ความเขียวได้รวดเร็วมากเลยนะคะนั่นคือพันไม้ประเภทเฟิร์นแล้วก็ประเภทของมิ้นท์ค่ะคือทุกจุดของที่นี่สามารถถ่ายรูปได้ทั้งสิ้นนะคะแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยมีตัวกาบหินหินกรวดเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยมีสะพานข้ามให้ดูแบบว่าเหมือนลุยอยู่ในธรรมชาติลุยอยู่ในป่าไม้จริงๆนะคะมาตรงนี้เนี่ยได้ยินเสียงน้ำตกชัดมากเลยอะรู้สึกแบบเฮ้ยผ่อนคลายสบายใจสบายใจจริงๆค่ะความชื้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะทำให้พวกเฟิร์นพวกนี้หรือว่าไอ้ต้นไม้สีเขียวๆที่มันปกคลุมอยู่เนี่ยมันยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นแต่ข้อดีของการที่ทำให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการที่เขาจะต้องใช้ไอน้ำนั่นเองนะคะได้ทั้งความหมอกได้ทั้งเฟิร์นที่เขียวชอุ่มเพียงแค่เปิดสปริงเกิลไอน้ำเท่านั้นเองอะ ร้านนี้ก็เลยกลายเป็นหมอกคาเฟ่แบบนี้แหละ หมอกจางๆและควัน <laughs> คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ โอ้ยมีผีเสื้อด้วย จะเห็นว่าร้านนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งทำเลที่ดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ เพราะว่าเขาอยู่ติดริมบึงนวมินทร์เลยค่ะ เสมือนส่วนหนึ่งของร้านนี้เลยนะคะ แล้วบึงเขาเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่ทีเดียวค่ะ เป็นวิวอีกด้านหนึ่งที่สวยเหมือนกัน ตรงหน้าเราก็คืออาหาร ซึ่งเป็น signature ทั้งหมดเลยที่สั่งมา อันดับแรกเลยค่ะเมนูนี้นั่นก็คือซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งซึ่งเขาบอกว่าซี่โครงหมูของที่นี่นะเขาจะมีการเอาไปต้มก่อน 1 วัน แล้วก็เอาไปอบอีกทีหนึ่งแล้วซอสที่ราดมาด้านบนเนี่ยยังเป็นซอสแบบ homemade หอมเครื่องเทศมากๆด้วย ผัดไทยกุ้งสดของหมอกคาเฟ่เขาบอกว่าซอสของที่นี่เนี่ยเป็นซอสมะขามเปียกที่มาผัดกับตัวเส้น เป็นมะขามเปียกที่เขาคั้นเอง แล้วก็ห่อออกมาแบบนี้ แล้วก็มีกุ้งออกมามีกุ้งมาค่ะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นกุ้ง กุ้งมันต้องออกมาให้เห็นค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็คือ ยำหมูคุโรบุตะและเป็นส่วนของสันคอด้วยเปื่อยเวอร์เปื่อยเวอร์เปื่อยแบบเกินเบอร์จริงๆแบบ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องแบบ
น่ากินมากเลยอ่ะ
ใจเย็นๆเขามากับคนอื่นเราเนี่ยไม่ได้เลยเอะอะแพนเอะอะแพนไปทางที่สายตาโฟกัส
อ๋อ อ๋อ เอออ๋อโอเค
ซี่โครงหมูค่ะคุณสนใจซี่โครงหมูเลยนะคะเนี่ย
อืม เป็นไงคะ
เปื่อยแบบละลายในปากเลยอ่ะนี่คือเมนูที่คนฟันดีและฟันไม่ดีกินได้น้ำซอสเปรี้ยวหวานหอมเครื่องเทศรู้จักป้าหมูคุโรบุตะเป็นเพื่อนกับโดเรมอนอันนั้นโนมิตะ
หมูคุโรบุตะ
<laughs> น้ำยำเขาแบบดีอ่ะเปรี้ยวนำเขาใส่ข้าวคั่วมาเยอะด้วยกรุบกรอบข้าวคั่ว
เราจะชิมอันนี้ก่อนนะทุกคน
ชิมแทนพี่แฟร์นะคะ
ชิมหน่อยค่ะ
เนื่องจากคุณพี่แฟร์แพ้กุ้งค่ะเข้าปากเข้าปากโอ้โหอมให้เหมือนอมอมอม
โอ้ ย อุ้ยเคี้ยวเป็นไหมเนี่ยปกติเห็นแบบ
คือเส้นอะ
ปกติไม่เคี้ยว
<laughs> อมอย่างเดียวแล้วคายออก
คือเส้นเขานุ่มมากคือกัดเส้นนุ่ม
เส้นนุ่มม
เส้นนุ่ม
จริงๆ
าก
เหมือนละลายในปากเลย
เอออันนี้ละลายในปากอย่างอื่นละลายปะ
ละลาย
เออ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งด้วยเขาบอกขอกินอีกคำหนึ่งโชว์กินหิวเดี๋ยวดูเหมือนหิวนะเราอ่ะที่เราหิวหรือเปล่า
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง เป็นไง
ได้ค่ะ
หิว
โอเค
อยากกิน
คือเลิศ
อร่อยทุกเมนูอันนี้ confirm คุ้มค่ากับการมาที่เนี่ยมันได้บรรยากาศเหมือนแบบอยู่ต่างจังหวัดอยู่รีสอร์ทบรรยากาศดีๆคือไม่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไกลๆเลยขับผ่านมาแค่แยกเกษตรนวมินทร์นิดเดียวได้เจอบรรยากาศแบบนี้แล้วของอร่อยด้วย ฟินมากจริงๆ ฟินทั้งอาหารการกินแล้วก็ฟินทั้งบรรยากาศสายถ่ายรูป คุณจะได้แบบว่าลุคเป็นแบบสาวรักธรรมชาติสุดๆ ก็ที่แห่งนี้แหละค่ะ Go Green ไปด้วยกันนะ มาได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 19 นาฬิกาคือ 1 ทุ่มพิกัดบอกแล้วนะ มาได้เลยหรือว่าไปหาได้ใน Facebook ของหมอกคาเฟ่จ้า Fairy Y 3ตัว _me ทั้ง YouTube และ IG ส่วน Facebook Fairy สุภักยาดา ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งพิมพ์คอมเมนต์กันด้วยค่ะ